ครับพี่น้อง พี่น้องยามเช้าได้พี่น้องเด้อครับ หลังจากแล้วเวียกแล้วงานก็ทำบ้านก็ ขึ้นโคกขึ้นป่าหาอยู่หากินก็แล้วครับ มามาบึงมาพอ นี่ข้าวว่าเห็ดออก เดี๋ยวป้าก็ได้อยู่ดอกนึงพี่น้องเห็ดไข่ครับ อย่างมามาเห็นพี่น้องเห็นบ่นี่ ว่ามันแหงหยัง นี่แหงครับพี่น้อง นี่คือแหงแต่พอได้พี่น้องเด้อ แต่พอหนังบัด แต่พอพี่น้อง เอาเราหาเบิ่งมึงครับ แต่พอแน่เห็ดไข่แน่หาเราเบิ่งหาแต่มันได้ครับ รอเบิ่งรอนี่ล่ะ ขุดแมงเงาแน่หมดพี่น้อง เอื้องแน่พ่อยังเอาหมดละครับ เอาแต่พ่อ หาบ่เป็นบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดแต่พอนี่ครับ ใจเย็น บ่จักแหงมันก็บ่ยังแดดๆทั้งเบ็นเลยพี่น้องแล้วซาดเลยครับ ยังเห็ดแต่พอล่ะ เห็ดอื่นยังมาพ่อเห็นพ่อตัวเล่าอยู่ เห็ดแต่พอนี่หายาก เลาะเบิ่งเลยครับ เลาะไปแล้วมามาพอเห็ดเผยอึ้งพี่น้อง อึ้งครับ เอาพอเอาเก่าครับ ว่าจะเป็นแนวกิน ตัวจนอยากจะเลิกกินหน่อยได้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนตกตกเลยสองมื้อแล้วครับ ดูมันกันตัวนี้ เลือกกันไปพี่น้องว่า หมดก็ได้ไปตั้งต้มแล้วพี่น้องเขาจะเห็ดกินครับ หาตื้มมันอีกนิดหน่อย บุเลิกที่ตัวนี้ ดินแจนครับมันเลยจะบุเลิก ไอ้ปันจิโป้มนะมึงส่ง เพราะว่าข้างใต้เป็นดินแข็งครับไปเพิ่นหมุนบ่ได้ หมุนไปหมุนมามาพอดินแล้วแล้ว โอ้ดักคีรีคีรีเลยพี่น้องเอ้ย อืม ถึงแล้วครับ โอ้ย เรื่องยางพี่น้อง ตาเหลี่ยมเป็นแบบเลยครับ ผมเราไปหาต่อไปเลยครับนี่คืออึ่งยางครับพี่น้องนะ อึ่งยาง ตัวแม่ครับตัวนี้ตัวแม่นะพี่น้อง ข้างลาย ครบแล้วก็จะไปหาต่อไปอีกแล้วครับ ต่อไปเรื่อย ได้ยังก่อครับอึ่งแน่ แม่เงาแน่ บาดตุ่มบวบแน่หมดพี่น้อง ว่าแต่พอเนี่ยกินมันเดียวมันเลยครับรอเบิ้งน้ำโขน้ำปลามกัน ไป ต่อไปเรื่อยครับแม่บ้านกับมานั่งมือนี่ปุ่น โขโขนี่ปลาปุ่น นี่หูแม่เงาพี่น้อง หูแม่เงาครับ คนเข้าเดียวครับก็ได้หมกใส่บาดตุ่มหมก หัวมือห้วยแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้แม่เงาก็ต้องไข่ครับ โอ้ยแมงเงาหน่อย โอ้ยหนวดแมงเมา โอ้ยตรงนี้พี่น้อง แมงเมาครับ แมงเมาแมงเมา แมงเงาแมงเงา นี่ตัวอ่อนครับ บอกมันดอกมันแจกันพี่น้อง ไปเรื่องตัวไหมครับ พอหอดแมงเงาพอหอดแมงบางเมา ไปเลียทั้งผุนครับ เข้าไปให้ดอกมาเชียงม่อนครับ พอพอดอก เชียร์ไปเรื่อยครับหารอบน้ำกันเรื่อย พี่น้องครับเชียร์ไปเชียร์มาพอผู้อึ้งเป็นพี่น้องเอ้ยครับ อึ้งครับ อึ้งเสียวแหงอึ้งตัวแม่เป็นปานสิพี่น้อง บ้านคนกินนู่นทางผลครับ โอ้งอมงอมพี่น้อง หาเจเห็ดไปน้ำแน่ คนกินนู่นกับคนครับคนอึ้งคนคนแม่เงาคนมัดเลยพี่น้องพะเนี่ย พอเห็ดไข่ปะนะ พอเห็ดไข่ปะนะพี่น้อง โอ้หมู่บ้านหมดก้อนดอกนึงพี่น้อง วันนี้ขึ้นมาไม่ปล่อยในบ้านพ่อครับ โอ้ยพวกโอ้บอกไงเลยพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ไข่เห็ดไข่เห็ดไข่ นี่พี่น้อง เอาเพื่อนเอา เปิดแล้วครับหนึ่งดอกครับ หาเชียร์หาเบิ้งเอกกันนะ ดอกงูเลยครับ หารอเบิ้มกันครับ คนอื่นเข้ากันมาเนี่ยพี่น้อง ว่าที่ยามมาคนอื่นพี่น้องเอ้ยเชียร์ไปกี่มามาปล่อยแล้วปะนะ โอ้ย
น้อยน้อย
ใกล้กันครับ เราจะได้คนเอาหัดอึ้งพี่น้องเอ้ยพูดครับ โอ้ยอันนี้น้อยครับตัวนี้บ่ยังไงครับ ฮะ ไปหลบสองกันแล้วพี่น้อง ฮะ ถึงนั้นก็ได้ซุปพี่น้อง ในบาทหาได้เรียนครับ เดี๋ยวไปกดอึ้งครับอันเนี้ย
นี่นะ
นี่บาทตุ่มหมูพี่น้องนะ พอดีกับพ่อเราทีครับบาทตุ่มหมูพี่น้อง นี่นี่ครับ เป็นหมกไส้แง่พี่น้อง หมกไส้แม่เงา บนหมกไส้แง่พี่น้องหมกไส้แม่เงาครับ ลืมข้าว <laughs> บานตุ่มหมูพี่น้องเอ้ยครับหมกไส้แม่เงา เอาคนอึ้งครับ คนอึ้งตัวนี้บากก่อน เหลือกบนเหลือกจังเบิ่มกันมาเนี่ย ว่ามันติดสุดสาวเลยเหรอพี่น้องเอ้ย อึ้งพี่น้อง ถึงกันครับ
คนหยังนอนตั้ง
คนเอื้องคนเอื้อง
ฮะ
คนเอื้อง
คนเอื้องมันเป็นเด็กเอื้องอ่ะ
เอื้องอยู่ในนี่ละในดินนี่ละ
ฮะ คนเบิ่งได้น้ำได้บ่ได้ยินบ่
ได้
มันเป็นได้ข่อยเอื้อง
คนแล้วโอ้ยมาเลยพี่น้องคนแล้วครับ หมุนยุ่นๆหลบไปนะ
ไอ้ ข่อยมันเป็นข่อยจังไดนะ
อ่าอันนี้ตัวเถิก
โอ้
ตัวเถิกครับพี่น้องตัวเถิกว่าเป็นเอื้องตัวแม่ตัวเถิกครับ
เจ้เอาคือ
ผมข้าวกัน
หาเป็น มันเป็นได้ข่อยอึ้งสิคือบ่ฮู้จักคน
มันก็กล้วยแง่ละมันเป็นกล้วยอ่อนปอดขึ้นยังแง่อัดหัวละ
เจ้
แม่น ผู้บ่หูจักก็บ่หูจักพี่น้องเอ้ย
ไอ้ที่แม่นบ่นี่
เฮ้ย บ่บ่แม่น ไปเลาะไปครับ
พ่อบ่เฮ็ดเถอะเนาะ
ไปเลาะไปเลยครับ เลาะหาไปเลย โอ้ยของเกี้ยวไหม เอออย่างมากมาพอดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวก็คือกัน ดอกกระเจียวขาวครับ นี่ดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเขาครับ ฝักใส่ผักบาดตัวหมวบ ใส่ หมกใส่แมงเง่าครับ หาแนวเหี่ยจังหน่อยครับ หกรถป้ามือนี่ ได้ยังออกหมดครับ อาจจะเป็นแนวกิน บ่ฮีครับ ผักข้างปังหยา เห็ดขาวดาวดึงเอาหมดพี่น้อง ปุ่นดอกกระเจียวอีกดอกหนึ่ง นี่ป้าเหมือนครับ ดอกกระเจียวดอกกระเจียว ดอกกระเจียวตัวนี้คืออ่อนพี่น้องโอ้ย เจียวจอยลอยเลยพี่น้อง ไป เราหาไปเรื่อยครับ คุณเอาแมงเงากันพี่น้อง ขอแมงเงาคุณไปน้ำครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แมงเงาครับ แมงเงาแมงเงา ขุดไปเรื่อยครับ ขุดไปเรื่อยไปได้ไปเรื่อยพี่น้องมองละตัวสองตัวครับเดี๋ยวอึ้งแน่เดี๋ยวไม่เงาแน่พี่น้อง มาตุบแน่ดอกกระเจียวแน่ เห็ดแน่ เอาไปเลยครับ กันไปเลย เคลียร์ไปเคลียร์มาพอพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นบ่เคลียร์ครับ มึงนี่ ดอกเห็ดนี่ ปัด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  นี่เป็นเงาถิ่มครับ โอ้สวยงามเลยพี่น้อง มองได้หมูกว้านเกี่ยวกว้านครับ ยัดก็ไม่เน่าถิ่ม ใจไปตวงครับ อุ้ยปวด เย้สวยงามเลยพี่น้องเอ้ยครับ เยี่ยมหอมห่วยพี่น้อง โอ้ยหอม กินดังที่หัก เห็นหรอกพี่น้องเอ้ย ถึงเมียบ้านเอ้ยเอ้ยทางบนเอ้ยยังบัว มาอย่างก้อนครับ ทางเมียบ้านมา เคลียร์ก้อนพี่น้อง เคลียร์ร้อนๆนี่แหละครับ จะมีหมูมีพวก มันเคยออกก้อนหมูมันก็ออกที่เราพี่น้องเอ้ย ไปรอบไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยก่อน เคลียร์ไปเคลียร์มา พอเลยพี่น้องเอ้ย ที่เราเลาะกันครับ อย่าเป็นบุญยางมาทางนี้ มึงนี่ อย่าเป็นเนาถิ่มครับโอ้ย โอ้ย มึง โอ้ยจนสุพี่น้องเอ้ย มึงนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายเถอะวะ อย่าเป็นเนาครับ นี่ดอกบักเงี้ยเลย มันมีแรงบ่ สองอันแล้วครับ สองดอก เนี่ยบางกันดิสองอันครับ มันดิสองพี่น้อง เอาไม่เหนียวครับ ถามแม่บ้านมา หาเคลียร์นี่ขาเขาเดียวครับ เลาะเบิ้งเคลียร์เบิ้งสิล่ะพี่น้อง มีสายมาเอาอยู่นี่หาหกอันครับ พอดีเห็นมันปรับใหม่ล่มครับ เลยหายากแน่น้อยพี่น้อง เคยออกก้อนหมูหมองนี้มันดอกครับ ไปเลาะหาเรื่อยครับหาเรื่อยกันที่พ่อไปเรื่อยพี่น้อง หาเป็นบ้านเขาเดียวครับ นางเลาะไปแล้วหาทีละพี่น้อง ปูนดอกหนึ่ง ขาวเพลินมันครับ อืม ลักออกพี่น้องลักออก ตามมันแล้วครับเนี่ยบ้านใดบูบูจะไปจีบใดบู ตามมันแล้วพี่น้องตามมันแล้วครับ อี ตะไคร้เห็ดตะไคร้ นี่ โอ้ย หารอไปเลยครับ ถามในบ้าน บุมีมือถือไปพี่น้อง อย่างมามาพอคอยเรื่องพี่น้อง บ้านมาพอดี ได้บ่บูแต่เบิ่งครับว่าที่ได้จะตีไปบ่ครับเบิ่งเนี่ย สามสี่อันครับ โอ้เป็นไก่เป็นนี่พี่น้องเปิดมึงด้วย โอ้พี่น้องแห่งได้หลายครับ
โอ้น่ะ อืม
เป็นหลักเขาอยู่ไตบู
เพิ่นห้างบ่ได้เพิ่นอยู่เกี่ยวหญ้าอยู่ไกล
เป็นแห้งบ่ได้ คนอยู่ไกลปะนะพี่น้อง ฮะ
เอาเป็นแนวให้กันเลย
เอาใส่กันนั่น ได้ครับ ดอกกระเจียวได้กันครับได้สุดแนว นี่เงาคนเอาครับ คนอึ้งตัวนี้ก็หนึ่งนี่ครับ หาข้อเดียว อึ้งครับพี่น้อง เอามาขุดหูหนีมกันครับ ในเงา ผู้ใหญ่เงาใหม่พี่น้องจักสิได้ปะได้ครับ ขึ้นบนนี่เลย ฟองเงาเพก พี่น้องเอ้ย ขึ้นบนเลยครับ หอดแมงเมาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องว่า ครับ แมงเงาพี่น้อง ผมว่าเราพี่น้อง หมดหลายแล้วครับแมงเงาจะเก้าตัวสิบตัวพอได้ไปหมกใส่บานตัวหมกครับ แต่ว่าเห็ดได้หลายมันนี่พี่น้องเอ้ย เห็นมันแน่หรอครับ แมงเงา แมงเงา ฮึดสกอร์เปียนพี่น้อง ตัวเดียว ผู้บักเย่บักเปีย ไปเลยครับ เรากันไปจักเก่าตัวที่ตัวครับ ครับพี่น้อง จาก ขุดมาเรียบร้อยแล้วนะเห็ดกระไดแน่ครับเพิ่งกระไดหาหกตัว พอได้ไปเติมหมูยิงหันครับ เพิ่งกระไดหาหกตัวครับ เห็ดนี่เห็ดไข่หนาขาวแน่หนาเหลียงแน่ครับ ผมอยู่กับมีพี่น้อง แหลนเอ็นบีกับมีครับตรงนี้ โอ้ย สุบแล้วพี่น้อง ผิงอื้อดีเนี่ยซุปด้วยกันครับ คือจะมีชีวิตของคนอีสานมันนอกพี่น้องครับตกมันลงมากกับอยากให้อยู่ในกินครับ เราไปเที่ยวก็ได้มาแน่กับว่าได้ไปเติมกันยังกับยังเฮี้ยนที่นู่นก็ได้แน่ครับแต่ย่างเล็กๆน้อยๆครับ ออกไหมเฮ็ดออกไหม หมดก้อนในดอกหนึงมั่งมันนี่ได้หลายครับได้หลายเติบ ปันพี่เป็นน้องที่นี่ดีอิ่มอยู่แล้วครับ เอา แล้วเป็นดีก็ลาพี่น้องพี่น้อง สปอร์ตไม่ได้พี่น้องนะ แล้วเป็นดีก็สวัสดีครับ